สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเหล่านักเสี่ยงโชคทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเซียนรอน วันนี้เรามาเจอกันในช่วงเวลาที่หลายคนรอคอยครับ เพราะงวดแรกของปีผ่านไปแล้ว งวดนี้ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เราต้องมาตามกันต่อให้ไว วันนี้ผมได้นำข้อมูลเด็ดที่หลายคนถามหา นั่นก็คือนกตาทิพย์ครับ ซึ่งใบนี้ถือว่ามีความแม่นยำและเป็นกระแสอย่างมากในกลุ่มเลขเด็ด ใครที่ยังไม่มีตัวเลขในใจ หรือยังตัดสินใจไม่ได้ วันนี้เรามาวิเคราะห์ไปพร้อม ๆ กันครับ เอาละครับ ก่อนจะไปดูเลขงวดนี้ เราลองย้อนกลับไปดูภาพเล็ก ๆ ด้านข้างกันก่อน จะเห็นได้ว่านกตาทิพย์เขาให้เลขเด่นตัวเดียวมาตลอด ไม่ว่าจะเป็นเลข ห้า เลข สอง เลข สาม และเลข หก ซึ่งที่ผ่านมามีหลายตัวเลยครับ ที่เข้าเป้าแบบเต็มๆ จุดเด่นของนกตาทิพย์คืออะไร คือความชัดเจนครับ เขาให้เลขเด่นหลักมาตัวเดียว แล้วจับคู่ให้เสร็จสรรพสี่คู่ ซึ่งงวดนี้ดูเหมือนว่านกตัวนี้จะมองเห็นอะไรบางอย่างที่น่าสนใจเป็นพิเศษครับ มาดูที่ใบใหญ่ของงวดนี้กันเลยครับสำหรับงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ นกตาทิพย์ฟันธงเลขเด่นตัวเดียวมาที่ เลข เจ็ด ครับ เลข เจ็ด ในงวดนี้ถือว่าเป็นเลขมงคล และเป็นเลขที่หลายสำนักเริ่มเก็งกันไว้แล้วนะครับ ซึ่งทางนกตาทิพย์เขาก็ไม่ได้ให้มาแค่ เจ็ด ลอยๆ แต่เขาจับคู่เน้นๆ มาให้เราทั้งหมด สี่ ชุดด้วยกัน ได้แก่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดศูนย์ สังเกตดูนะครับว่างวดนี้เขาให้เลขคู่ออกมาค่อนข้างสวย มีทั้งเลขคู่และเลขคี่ผสมกัน โดยเฉพาะ เจ็ดสาม และ เจ็ดห้า ที่เป็นเลขยอดฮิตตลอดกาล ส่วนใครที่ชอบเลข ศูนย์ เจ็ดศูนย์ ก็เป็นตัวเลือกที่ไม่เลวเลยครับสำหรับชุดที่นกตาทิพย์เน้นให้งวดนี้ ถ้าใครมีงบจำกัด หรืออยากจะลองเสี่ยงแค่บางตัว ผม ดิฉัน แนะนำให้ลองดูตัวที่เราชอบที่สุดก่อน หรือจะลองสลับตำแหน่งเป็นเลขกลับดูบ้างก็ได้นะครับ อย่างเช่น หนึ่งเจ็ด เจ็ดสาม ห้าเจ็ด หรือ ศูนย์เจ็ด เพื่อความปลอดภัย ที่สำคัญที่สุดอย่าลืมเช็คกับเลขในใจของตัวเองด้วยนะครับ ว่าตรงกันไหม ถ้าตรงกันก็ถือว่าดวงเรามาทางเดียวกันแล้วล่ะครับ ท้ายที่สุดนี้ครับ การเสี่ยงโชคเป็นเรื่องของดวงและวิจารณญาณส่วนบุคคล ข้อมูลที่นำมาฝากกันในวันนี้เป็นเพียงแนวทางเพื่อความบันเทิง และเพื่อประกอบการตัดสินใจเท่านั้นนะครับ ขอให้ทุกท่านเล่นแต่พอดี ไม่ให้เดือดร้อนตัวเองและครอบครัว ขอให้เป็นงวดที่โชคดี รับทรัพย์ต้อนรับเดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กันทั่วหน้านะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญกดติดตามและสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดแนวทางเด็ดๆในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ